เครื่องพรวนดิน Tazawa รุ่น taz900m เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Tazawa 6.5 แรงม้า สตาร์ทติดง่ายไม่เปลืองแรง ดีไซน์ทันสมัย วัสดุแข็งแรงทนทาน สวิตช์เปิดปิดที่ด้ามจับ ง่ายต่อการใช้งาน คันเร่งและเกียร์ขับเคลื่อน เดินหน้า 3 เกียร์ ถอยหลัง 1 เกียร์ Tazawa taz900m แรง ประหยัด จัดเต็ม ไม่เพียงพรวนดินเท่านั้น ยังสามารถสาดดินและยกร่องได้ สะดวก รวดเร็ว ใช้งานง่าย ประหยัดมากกว่าแรงงานคนถึง 10 เท่า สามารถต่ออุปกรณ์เสริมเพื่อตัดหญ้าได้ Tazawa taz900m เครื่องพรวนดินที่ทำได้มากกว่าแค่การพรวนดิน สนใจสินค้าติดต่อ www.vbengine.com โทร 02 887 5779